ครับอย่าบริโภคร่วมปล่อยเขา เราเป็นศิษย์อาจารย์เราต้องทำให้ได้เนาะ อย่าไปบริโภคร่วมปล่อยให้เขาดิ้นไป ให้เขาดิ้นไปครับ พวกนี้มันดิ้นปล่อยมันดิ้นไปได้ครับอาจารย์ผมลองแล้ว
ไม่ใช่ว่าสักพักหนึ่งล็อก ไม่ต้องวางเยอะก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพอเวลานั่งมันก็ค่อยแบบค่อยเสิร์ฟ
ไว้เติมไว้เต็มก่อนค่อยเติม
พี่หมีให้ผมหน่อย
ได้ครับ
อ่ะ
เอาแค่นี้ก่อนเอานี้ไปเก็บเลย
1 2 3ครับ โอเคครับ
ไม่เยอะไม่ต้องวาง
ไม่ครับไม่ กล้อง1 2 3ครับ โอเคครับ ได้แน่นอนอาจารย์ไม่น่าจะบิน
อาจารย์ ยืนตรงๆก่อน ก็จะถ่ายเดียว
ไป test ก่อนไป test อีกรอบหนึ่ง สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่าน ท่านที่เข้ามาในวันนี้ อาจารย์อยู่วัดหนองจอกครับอยู่วัดหนองจอก สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับงานอะไรล่ะครับ ทำเสียงหล่อนะคะว่าสั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ปิวไม่ปิวครับได้ วัดหนองจอกครับวัดหนองจอก เห็นบอกว่าอาจารย์จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะเป็นเส้นๆยาวๆเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ตามติดชีวิตเหมือนลุงอะไรนะ ลุงเต่างอยอะไรอะไม่รู้จักชื่อ ใช้ช่องอาจารย์จ่านี้พี่เทสเฉยๆว่าช่องมันจะปลิวไหม ลองดูว่ามันจะปลิวไหม อาจารย์ครับ นั่งตรงนู้นนะครับอาจารย์แล้วผมตั้งกล้องตรงนี้ แล้วมันจะมองเห็นรูปควรเอารูปย้ายออกไหม ไม่ต้องใช่ไหมครับแต่ ถ่ายได้ใช่ไหมครับได้นะ อย่าไปเฉยอ่านชื่อเขาสิ อุตส่าห์ไม่เอ่ยชื่อเขาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่หนูจำอาจารย์ไม่ได้เลยว่าหนูต้องทันอาจารย์ เขาบอกว่าอาจารย์เป็น
4 ปีต้องไม่ทันสิมันต้อง3 ปีสิ
เพื่อนเพื่อนหนูเขาบอกว่าถามหนูว่ารู้ไหมว่าอาจารย์เบียร์เป็นรุ่นพี่เรานะ
นี่ถ้าไม่อยู่ในศพไอ้ในงานนะ ไอ้นี่ไปแล้วจะร้องเพลงไปแล้ว อ๋อครับครับเนี่ยอันนี้สส อันนี้สสหนองจอกหลายสมัยนะ อันนี้หนองจอกสสหนองจอกหลายสมัยเลย มาด้วยมางานด้วยวันนี้ ตอนนี้คนกำลังแบบว่าชุลมุนวุ่นวายได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ
ต่อคิวกันต่อคิวกันหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาใหม่ครับหนึ่งสอง
เริ่มธุรกิจแล้วยิ้มเริ่มธุรกิจแล้ว เริ่มเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวก็รอสักครู่ครับ
โอเค
เริ่มยิ้มธุรกิจแล้วอาจารย์เชิญครับถ่ายให้หน่อยถ่ายโอเคโอเค
ให้ผมถ่ายให้มาผมถ่ายให้
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
อ่า มาพี่
อาจารย์
เอานะเนี่ย
สังเกตตา
ได้ อ๋อจะเอาแบบครึ่งตัวอย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะ
นะ อาจารย์บอกกูไม่น่ารีบมาเลย
ครับผม
อาจารย์นั่งพักเลยไหมครับอาจารย์อ๋อมีเดี๋ยวมีอีกหนึ่งมีหนึ่งรูปมีหนึ่งรูปใจเย็น เชิญครับเชิญเลย
พร้อมนะหนึ่งสองสาม พร้อมนะครับโอเค
สวยครับสวยครับเชิญครับอาจารย์เชิญนั่งนู้นไหมครับอาจารย์
ไหน
ตรงนั้น
รอก่อนยังไม่ได้เริ่มเลย
อ๋อยังใช่ไหมครับ
ทุ่มหนึ่งเลย
ไม่หมายถึงอาจารย์จะนั่งพักก่อนไหมครับหรือว่ายัง
เดี๋ยวนั่งพักมานั่งพักแถวนี้
อ๋อได้ครับ
เฮ้ยดอกไม้สวยเนี่ย
เขาห้ามชมอาจารย์
ห้ามชมกูจะชมมันสวยทำไมอ่ะ วันนี้สวยเดี๋ยวกูก็เก็บไปวางหัวนอนกูดูมั้งเนี่ย
เขาห้ามชมอาจารย์ มันมีคนชอบถามไงฮะ
เขาห้ามเลี้ยงเส้นกูก็เลี้ยงเส้นทำไมอ่ะ มึงดูเด็กสวยไหมล่ะมึงจะให้กูชมว่าขี้เหร่เหรอ เดี๋ยวเขาทำดีนะ กูซื้อไปฝากไหมล่ะใครอยากได้ไหมล่ะ
ดอกไม้จันทร์
ก็มันสวยนะน่าไปจัดแจกันมาเนี่ย
อาจารย์ก็พูดไป
เข้าใจทำ ก็เนี่ยดูมันสวยอ่ะ
ดอกไม้ ดอกอื่นก็มีเยอะแยะ
มันก็ดอกกุหลาบเนี่ยใช่ปะล่ะเอ
สวยนะครับ
อสวยจะตาย ไปปรุงแต่งกันเองอ่ะ สวยจะตายอ่ะ เขามีย้อมสีกับสีขาว เขาแจกของชำร่วยอะไรไม่รู้
สุดจริงว่ะอันนี้ของจริงของแท้
ได้
<coughs>
ดูอยู่ปะเนี่ยดูเปล่า
เลี้ยงเส้นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เคยดูเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ หมูตุ๋น
ไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ค่ะแม่ครัว
ดูยังไงจำชื่อก็ได้
น้องอาจารย์ พวกนี้นี่
อาจารย์
อ๋อสวัสดีครับอันนี้อาจารย์
เป็นแม่ครัว
แม่ครัวแม่ครัว
น้ำยาล้างจานแบบซองมาซอง
เมื่อวานนี้ของโอโม่10 บาท มาดูแบบเซฟพอให้เขากัน
ที่ไหนแมคโครเหรอ
เฮ้ยกล้องนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะ กล้องนี้ไม่ได้กล้องนี้กล้องสดเด้อไม่ได้ไปใช้ฟิลเตอร์เด้อ
แต่ถ้าคือแมคโครมันจะแบบ
<laughs>
ไม่ต้องตกใจนะกล้องสด อืม
ขอกุญแจรถเลย
เอาได้ครับ
25 นาที 20 นาที
โอ้ขึ้น 4G ครับอาจารย์ ของผมขึ้น 4G คนไหนน้องอาจารย์ก็ที่ถ่ายเมื่อกี้นี่ไงครับน้องตาลชื่อน้องน้ำตาลพี่จะเรียกเขาน้องน้ำตาล อย่าตกใจนะจ้าเอ๋ แอดมินกิ๊กไม่มา ไม่ต้องอุ้ยเลย ไม่ต้องอุ้ยเลย
เขาขายเหรอ ให้มีติดต่อให้อาจารย์หน่อยขายเท่าไหร่ อาจารย์จะช่วยเขา
คนไหนอะครับ
ใน ห้องเล็ก ดูดิ
โอ้สวยอะ ติดต่อเขาได้ยังไง
นี่ไง
ลองหาดูสิ
อันนี้คือไลน์เขาป่ะหรือว่าเขาเป็นคน
สวยด้วย
อ๋อ TikTok พี่ save อันนี้ละ save อันนี้ให้ผมหน่อย save อันนี้แล้วส่งมาให้ผม อันนี้กล้องไม่มีฟิลเตอร์เลยนะกล้องสด สดมาก ถ่ายอาจารย์ไปดูช่องอาจารย์จ้ะอันนี้ช่องผมนะ ไปดูช่องอาจารย์จ้ะ ถ่ายอาจารย์ไปดูช่องอาจารย์จ้ะ หล่อจนกระตุกอ่ะใช่ป่ะ ใส่ฟิลเตอร์บ้างใส่ไงอ่ะใส่ไม่เป็นอ่ะไปหาอาจารย์ก่อน เดี๋ยวอาจารย์เขาจะหาว่าไม่มีกาลเทศะไง มายืนถ่ายอยู่ได้เข้าใจป่ะ ต้องแบบว่าไอ้นี่บ้างเดินบ้างหยุดบ้าง พวกนี้ไม่เป็นเลย มันต้องแบบว่าหยุดบ้างเดินบ้าง ไม่ใช่ไปถ่ายเขาอย่างเดียวตามติดเหมือนชีวิตเหมือนลุงเต่างอยเลย ไม่รู้เรื่องพวกนี้